ทอดครับนะครับมื้อนี้กลับมาพ้อกับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้มาไต่เขียดแต่งตัวมีสไตล์จักหน่อยแน่เสื้อแขนสั้นมันมีคนยุงครับมันหนาว พามาไต่เขียดอีโม้นี่นะครับมืดบ่เห็นหยังนะพี่น้องมันมืด <laughs> เลยไปไต่ทีเดียวรอเบิ่งตอนไต่สิได้สิหมานบ่หมานรอเบิ่งนะครับติดตามชมไปครับพี่น้อง นะครับเลิกงานมาก็ได้มาเลยครับ เข้าบ้านก็ค่ำเลิกงานมาหาโมงพอดีฮอดบ้านก็มืดพอดีค่ำพอดี ค่ำแล้วก็แต่งตัวออกมาหาไต่เขียดเลยครับเขาให้ได้กินหรอก มาหารอเบิ่งก่อนมากันสองคนผู้หนึงไฟแบบแบบทางบนเห็นมาพี่น้อง มืดเนาะครับ ค่ำมืดบ่เห็นนี่หยังดอกก็สิแต่ถ่ายแต่ตอนเห็นเขียดเนี่ยเนาะครับบ่ว่าถ่ายให้เบิ่งก็บ่เห็นนี่หยังดอก ตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปเรื่อยๆสิเห็นแต่ตอนจับเขียดล่ะ เพราะมันบ่เห็นนี่นะครับมันมืดแฮง ย่างไปไปเห็นไปนี่ครับโคปจะโต ไปครับคุณ ตามไป ใส่ ลึบ ตัวเขียดนะครับ กำลังกินเห็ดแดดเดียว เห็ดแดดเดียว ก็จะมกก็จะอ้อมให้ผัดเผ็ด ใส่งาไปเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องไปน้ำกันเลยนะครับ ไปเก็บเล็กผสมหน่อยเก็บไปตัวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพิ่นว่าว่าเขียดออกมากินน้ำค้างนะพี่น้อง เมียนที่เพิ่นว่าน่ะมั้ง ต้องออกก็ได้ล่ะมันเขาถ่ายให้กันเลย ไม่ดี ก็ตายก็บ่ไปหลงบ้านนะมั้งหมอน โอ้สงสัยไข่เต็มท้อง ไปไป มาขายเขียดมันนี่ ไงแบบไง โดดบอลลี่ ไม่รู้มันเป็นพี่น้อง นี่ยังบนโดดดูเห็นคนมาทางกระเดยเอา ปึ๊บ ใช่นะครับตัวนี้ เขียดกันมันกบหน่อย ไปเอาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆกันเรื่อยๆนะครับ คุบเอาได้พี่น้องย้ำไม่ค่อยแคบปานไหนนะครับ ก็คือย้ำฝนถ้าย้ำฝนมันก็ดียาก นั่นอยู่ช่วงนี้มันหนาวหนาว เขียดไม่ใช่เสียมันได้บ่แคบปานไหน มันหดให้เราเขาจับดูครับลองหมดนะครับพี่น้อง หาเบิ่งหมองเบิ่งหมองที่ว่าเขาไถไว้นะครับ ไหนก็พอลองไปเบิ่ง งามเขาไถมือเลี้ยงยางไปเบิ่งหมด เขียดบ่ค่อยแคบปานไหนครับ ตั้งท่าที่โดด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  ครับตัวเขียด กำลังงามตัวหนึ่ง ตั้งท่าที่โดดสองตัวนะครับ งามกำลังกินกำลังเป็นจะแซ่บกระดูกกำลังกรอบนะครับตัวน้อยๆทำนี่ เขียด เด็ดเด็กนี่ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวโอ้ยเข้ากันคัก โอ้ยหมดเข้าไปเหลือปุ่นพี่น้อง เห็นบ่ นี่เหลือปุ่น ไฟเอาโดดมาหากันปุ่นเอาโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปเนาะ ไปเลยเนาะตัวนี้เห็น มาหาหมูยาดี หามันก่อนนะพี่น้อง อืม นี่ นี่เราเป็นว่าเขียดอีโมพี่น้อง นี่นะครับ เขียดอีโม แดดเดียวก็ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว แซ่บนะครับ หลังลายอำไห้ น้องนางทางขาเห็ดแดดเดียวเดียว ของแซ่บ เรียนเป็นเป็นมันเอา เอาเอา ใช่เอา โอ้ยจะรู้มันพี่น้องจะได้ก็ มันลังก็ลายเขียวแล้วก็ลายเหลืองนะครับ บ่คือกัน ดดดดดดอึ๊บ ถ้าจับกับบ่ได้ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งสุดตัวนะครับพี่น้องที่ก็บ่ได้ เฝ้าเฝ้าจับก่อนนี่ตัวนี้กำลังเขียวลายเขียว เฝ้าก่อนเห็นก่อนกับเฝ้าถ่าย เฝ้าจับก่อนบ่ทันได้ถ่าย แต่มันหนีก่อนนะครับ เมื่อถ่ายเบิ่งสุดตัวดอกแล้วขอบกะขอบบ่ได้ดอกพี่น้อง เป็นขี้ดินไถขอบมันก็เอียงกระโดดออกเอียงออกคือเก่านะครับ ถูมือขอบบ่ได้ เขียด โอ้ยพี่น้องคนนึง จะไฟ ไกลๆพุ่นนะครับ ไก่แมบๆอยู่ผู้เดียวครับ มาสองคนมาสามสี่คนน่ะ หน้าแล้วกลับไปก่อน วานบ่มีแล้วก็เลยกลับไปหม่องใหม่ โอเคว่าได้มาแล้วก็ให้อยู่ต่อไปก่อน อยู่ด้านใต้นี่ก็พอได้จับอยู่ด้วยครับก็บ่หลายดอกแต่ก็พอได้จับอยู่เนาะ ตัวเขียดก็พอได้จับอยู่ แต่ก็บ่หลายคือซุมื้อนะครับมัน มันไถบ่ทั่ว เลิกงานมาค่ำๆก็มาได้ครับมาหาแนวกิน เฮ็ดห่อข้าวไปทำงานอีกมื้ออื่นมื้อ ต่อไปเรื่อยๆมันจะว่างมื้อนี้บ่เมื่อยเขาจะได้มาเนาะครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไปเบิ่งกันแบบนี้นะมืดๆอย่างนี้เนาะครับ ขอโทษขออภัยอะไรนะครับเบิ่งกันกันไปเรื่อยๆ บ่ต้องรอเขาไถเตี้ย มาแต่เขาอันเกลียดใหม่ๆพุ่นเนาะไถก็บ่มีดอก แห้งๆกันยังเกิดเสือยังมีเสือ เอ้บ่เสร็จนี่เอามาโชว์พี่โชว์น้องครับเบิ่งดู เขียดอะ ไหนเปิดเบิ่ง บ่เคยเห็น โอ้แรงที่สุด ไปที่บ่เห็น น้อง ผมเราก็เบิ่งที่หลังนะครับพี่น้อง เบิ่งยาก อันนี้ของผมผู้เดียวนะครับ ในบ้าน จะเบิ่งอะไร เดี๋ยวดิเอามารวมกันหมดนะครับพี่น้องที่ได้หน่อยได้หลายปานใด สองคนรวมกันที่ได้หน่อยได้หลายปานใดรอเบิ่งนะครับ นี่ ตัวไว้ครับ ครับ คือจะโตไปเรื่อยๆกลับมืดๆ ยังบนโดดอยู่พี่น้องคนนี้กันเลย อึ๊บโอ้ไปพุ่นซ้ำพุ่นพุ่นพุ่น โอ้เบิ้ง ปวดขาคนนี่ละเมื่อยก็จะอยู่ที่เก่าแล้วนะพี่น้องอื้อ อยู่ไปไกลปานไหน คือคนนี่ย่างก็เลยเลื่อนไหลก็ปวดขาก็จะหยุด นี่ครับเบิ้งได้พี่น้องเขียดจะบ่มีลายหลัง บางตัวก็มีลายหลังผมก็บ่เข้าใจคือกัน เป็นพันนี่อย่างนะครับ นี่ครับพี่น้องเทรวมกันอยู่สองคนนะครับ เขียด พอได้กินอยู่ครับเพราะถ้าได้ออกหากินนะครับ เรื่อยๆมาบ่ค่ำก็จะได้ไปเมื่อใดมาค่ำก็จะบ่ได้ไปนะครับเมื่อยก็จะได้พักผ่อน มันก็ส่งได้อยู่เด้พี่น้องเขียด ตัวก็เริ่มงาม เดี๋ยวจะแม่เฮ็ดแดดเดียวนะครับ ก็สิเทรวมกันนะครับเทรวมกันใส่ถุงมัน ผ้าเขียวไปก่อนแทนที่ใหญ่มันตายแต่เทใส่ผ้าเขียวนะพี่น้อง โอ้ใส่ผ้าเขียวไปพี่น้องมันสิตาย เอ้ยลงไป ตายเลย โอ้แล้วคือไปจะบ่ตายพี่น้องใส่กันใส่กันมันตาย ตายเบิดอีกอ่ะโอ้โหเนาะ หน่อยๆนะครับหลายเติบอยู่ อีหมูบ้านเขา ร้านนี้เขียดมันมันตัวครับ โอ้ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกอีสานเหนือเร่ด้วยครับผมสวัสดีครับ ทอดครับ เขียดแดดเดียวทอดห่อข้าว ทอดห่อข้าวก็จะทำงานกินกับข้าวเหนียวยามมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวทอดโดนมาสิไหม้ นี่นะครับหามาก็พอได้กินได้ห่อข้าวบ่ต้องไปซื้อกับข้าวหลายนะครับ เงินทองยังหายากซุมื้อนี้ครับประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อน อืม อ๋อ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ๆร้อนๆนี่แซ่บเด้อพี่น้อง มาเลยครับมากินนำกัน นี่แหละ ทอดเขียดอีโม้ น้องนางทางค้าคือเพิ่นว่านะครับนี่ ครับ